สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับ Atomy HEMOHIM เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกัน ทำไมต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง ของดีแค่บอกข้อเท็จจริงเพียงอย่างเดียวก็พอแล้ว เอาละครับ เรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับ Atomy HEMOHIM กันครับ เริ่มต้นจากการพัฒนาภายใต้โครงการวิจัยระดับชาติ จากสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูแห่งเกาหลีเป็นเวลา 8 ปี ใช้ทุนวิจัยจำนวนมหาศาลถึง 150 ล้านบาท เพื่อสร้างจุดเริ่มต้นแล้วเรื่องแค่นี้ไม่ได้มากมายนัก เมื่อทุ่มเทไปกับการวิจัยใน 4 ประเทศได้แก่เกาหลี อเมริกา ญี่ปุ่น และยุโรป ก็ได้จดสิทธิบัตรถึง 21 ใบทั่วโลก ในเกาหลีได้รับการรับรองให้เป็นส่วนประกอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพอันดับหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของร่างกาย อเมริกา สิงคโปร์ ออสเตรเลีย เม็กซิโก รัสเซีย และอีกหลายประเทศ ตอนนี้ทุกคนกำลังได้สัมผัสกับ Atomy HEMOHIM ของดีๆ ที่ใครๆก็รู้ มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในธุรกิจขายตรงเกาหลีถึง 7 ปีซ้อน ปีละ 2.2 ล้านล้านซอง ณ ตอนนี้ขายได้ 7 ซองต่อ 1 วินาที HEMOHIM ขายได้ 419 กล่องใน 1 ชั่วโมง ลองสัมผัสกับ HEMOHIM ที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเลขต่างๆ ได้แล้วตอนนี้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Atomy HEMOHIM